มี only at เซเว่น ที่เขานำมาขายเฉพาะใน เซเว่น อยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กด subscribe ช่องชีวิตฮีว่างก่อนนะ ก็จะประกอบไปด้วย Apple Kiwi Kale ควรบริโภคแต่น้อยและออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ เป็นคนไม่กินหม่าล่าด้วยดิ นี่พลีชีพให้ทุกคนเลยนะ ใช้ได้เลยครับ คนเห็นไหมนี่นี่นี่มันเป็นคุกกี้ฝอยทองแบบ หวาน หวานมาก ชื่อว่า Brown House Original อืมชอบมาก อร่อยมากครับโปเตโต้โกโคชินะจ๊ะ นี่ทุกคนเป็นแผ่นเวเฟอร์ เคลือบช็อกโกแลตกรอบๆอืมหวานอร่อย อืม ชาติโอเคมาก ๆ เลยทุกคน สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตฮีว่างอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้เราก็ซื้อขนมมาเต็มเลย วันนี้เราจะมารีวิวขนมแบบที่เราชอบแล้วก็แบบที่เราเพิ่งเคยเห็นใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะ เนี่ยมีทั้งขนมมีทั้งน้ำมีทั้งอาหาร อาหารแบบพร้อมทานนะจ๊ะ แต่ทั้งหมดนี้ไม่ได้เป็นยี่ห้อที่เซเว่นผลิตเองนะ อันนี้คือยี่ห้อที่แบบมี only at เซเว่น ที่เขานำมาขายเฉพาะในเซเว่นช่วงนี้นะ เอามาลองตลาดแหละมั้ง แล้วก็เป็นบางอันก็คืออันที่เราชอบกินจริงๆนะจ๊ะ อย่างเช่น อันแรกดีกว่าเรามาเริ่มเลยดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเราจะเริ่มกินกันเลยนะจ๊ะ ทั้งหมดนี้ก็มีประมาณ ห้าหก อย่างวันนี้นะ ก็อยากจะให้ทุกคนมาดูคลิปนี้ไปพร้อมกัน แต่ก่อนที่เราจะเริ่มรีวิวทุกคนอยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กด subscribe ช่องชีวิตฮีว่างก่อนนะครับ แล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่ากับการรีวิวขนมสุดโปรดและของแปลกในเซเว่น เราได้หยิบของในเซเว่นที่เราไม่เคยเห็นก็มีอยากลองก็มีหรือว่าอันที่เรากินประจำก็มีที่เป็นของโปรดก็มีนะจ๊ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากับอย่างแรกเลยเดี๋ยวมันจะไม่เย็นแล้วเพราะว่าเอาออกมาจากตู้เย็นนานแล้วนั่นก็คือน้ำจ้ะจากยี่ห้อคิวมินซี อันนี้ก็เพิ่งเคยเห็นนะ เป็นน้ำเหมือนแบบน้ำผักเขียวมากอะเธอ ฉันเพิ่งเคยเห็นขวดละ ห้าสิบเก้า บาทนะครับ เป็นสมูทตี้โปรไบโอติกนะ พวกโปรไบโอติกอะมันก็คือมันจะเป็นจุลินทรีย์ที่แบบไปช่วยในลำไส้เรื่องการขับถ่าย การย่อยอาหารทำให้ร่างกายเราเติมโปรไบโอติกเข้าไปแล้วก็อาจจะแบบ ขับถ่ายดีขึ้น ย่อยอาหารดีขึ้นนะครับ อะไรอย่างนี้นะ ก็ถ้าระบบการย่อยกับระบบการดูดซึมของลำไส้เราดีขึ้น ร่างกายเราก็จะแข็งแรงขึ้นไง ทุกคนใช่ไหม นั่นแหละ อันนี้ก็คือ คิวมินซี สมูทตี้โปรไบโอติกนะจ๊ะ นี่ ก็จะประกอบไปด้วย Apple Kiwi Kale Organic Wheatgrass ก็คือมีแอปเปิลมีน้ำกีวี มีน้ำเคลสกัด มี organic wheatgrass นี่ก็คือหญ้า wheat อะหญ้า wheat ไอ้ที่เวลาเราไปแล้วมันมีร้านที่คั้นผักสด ตามห้างอะแล้วเขาเป็นช็อตๆขมๆเหม็นเขียวเหม็นเขียว อันนั้นแหละเขามาผสมในนี้ด้วย แต่เราก็สงสัยว่าเขามีน้ำตาลหรือเปล่า อุ๊ย คือมีใยอาหารสอง สองกรัม แต่มีน้ำตาลถึง อุ๊ย อันนี้เพิ่งเห็นนะ มีน้ำตาลตั้ง ยี่สิบสอง กรัม แล้ววันหนึ่งเราถูกสอนมาว่าห้ามกินน้ำตาลเกิน สิบสี่ กรัม ยี่สิบสอง กรัมคืออะไร ขวดนี้ก็คือเกินไปแล้วเหรอ เกินเลย เกินเลยนะ แต่เราเดี๋ยวมาชิมดีกว่าว่าอร่อยหรือเปล่า เราก็ต้องกินน้ำตาลเกินใช่ไหมวันนี้ ก็คือขวดนี้ก็คือเกินกับที่ร่างกายต้องการต่อวันไปแล้ว นี่แล้วเขาก็ยังเขียนอีกนะว่าโปรไบโอติกเนี่ยของขวดนี้มัน no preservative อะไรอ่ะ อันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ อันนี้อ่านว่าอะไรก่อน ทำไมใช้ตัวอักษรแบบนี้อ่ะ no preservative no sugar or added เขียนเป็น A O O เก้าศูนย์ ฉันก็จะไปอ่าน added ได้ไงเนี่ย มันเขียนอย่างเงี้ยเนี่ยทุกคนเห็นไหมมัน no preservative added no sugar added no sweeteners added no color added no additive added no sugar added แต่มี ยี่สิบสอง กรัมสงสัยจะเป็นเป็นน้ำตาลที่มาจากตัวผลไม้หรือเปล่า อันนี้เราไม่แน่ใจนะ นั่นแหละ เรามาชิมกันดีกว่า วันนี้ก็คือจะมารีวิวรสชาติไงจ๊ะ เปิดแล้วจ้า ก็คือ ห้าสิบเก้า บาท ฉันต้องกินแล้วดูสุขภาพดีนะจ๊ะ อืม มันไม่เหม็นเขียว กลิ่นฝรั่งตีมากตอนนี้ก็คือ กลิ่นน้ำฝรั่งตีมาก แล้วก็มันมีแบบ พวกแบบเศษกากของการคั้นสดที่เหมือนเรากินน้ำคั้นสด มันจะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะกากผักกากผลไม้อยู่ในตัวน้ำด้วยมีเนื้อด้วยอะ เออ มันไม่ใช่แบบเป็นน้ำเพียวๆอะ เออ ดูคุ้มค่ากับ ห้าสิบเก้า บาทนะ แต่กินทุกวันคงไม่ได้หรอก เพราะว่ากาแฟเราก็แก้วละห้าสิบหกสิบแล้วมากินอันนี้อีกขวดหนึ่งห้าสิบหกสิบร้อยกว่าบาท ยังไม่ได้กินข้าวเลยหมดไปร้อยกว่าบาทแล้ว ค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยหายไปแล้วครึ่งหนึ่ง อืมถ้าอร่อยว่ะ เฮ้ย อันนี้อร่อยมากอ่ะทุกคน เฮ้ย แนะนำนะ ลองกินนะ ก็คือไม่ต้องกินทุกวันก็ได้ ถ้าใคร ถ้าใครมีปัจจัยพอก็กินทุกวันก็ได้นะ แต่ อร่อย ถ้าเอาเรื่องความอร่อยก็คืออร่อยเลย เป็นน้ำแบบเปรี้ยวๆ หวานนิดนึงนิดเดียว แล้วก็แบบ กลิ่น กลิ่นไม่เหม็นเขียว รสชาติไม่เหม็นเขียว มีความฟรุตตี้สูง อืม หมดแล้วเฮ้ยอร่อยว่ะ แต่หลักๆเลยกลิ่นมันก็คือ น้ำฝรั่งนะจ๊ะ คิวมินซีสมูทตี้โปรไบโอติกลองไปหาได้นะ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราเจอขวดนี้ในเซเว่นนะทุกคน เซเว่นที่เราไปมันเป็นเซเว่นใหญ่ด้วย ไม่รู้ว่าเซเว่นเล็กๆ พวกแบบคูหาเดียวเขาจะเอาเข้าไปหรือเปล่านะ ลองไปหากันดูนะจ๊ะ โอเค อย่างที่สองที่เราจะหยิบมากินให้ทุกคนดูนะก็คือ นี่เลย อันนี้เราเพิ่งเคยเห็นจริงๆ แล้วเราไม่ใช่สายหม่าล่าไงแต่ก็อยากจะลองเพราะว่ามันน่าสนใจดี นั่นก็คือพริกก้าพริกทอดกรอบรสหม่าล่านะครับ นี่เราก็เจอจากเซเว่นเหมือนกันนะ นี่เขาเขียนว่า made from real chili แล้วก็มีภาษาจีน แต่น่าจะเป็นของคนไทยเนี่ยแหละทุกคน ส่วนประกอบสำคัญก็คือพริกแดงนั่นแหละ เอาพริกไปทอดนะจ๊ะ ควรบริโภคแต่น้อยและออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ อันนี้ต้องออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะ ไม่ว่าเราจะกินน้อยกินเยอะ เราก็ต้องออกกำลังกายกันเป็นประจำนะจ๊ะ มาเรามาชิมกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราแกะก่อน พริกทอดเหรอ เราเคยกินพริกทอดทีนึง มันก็จะเผ็ดๆ แต่ไม่เคยกินรสหม่าล่า เป็นคนไม่กินหม่าล่าด้วยดิ นี่พลีชีพให้ทุกคนเลยนะ นี่นะทุกคน พริกทอดรสหม่าล่านะคะ ตาพริกกา อืม เอากินเพลินๆ โอ๊ยเผ็ด โอ๊ย โอ๊ยเผ็ดคอหม่าล่าลงคอ โอ๊ย อืม กินเพลินๆได้นะ สำหรับสายหม่าล่าไม่เหม็นหืนไม่อะไร กินได้เลยแต่แบบ เราไม่ใช่สายหม่าล่าแล้วเราไม่ใช่คนกินเผ็ดอ่ะ ดูดิน้ำมันหม่าล่าติดนิ้วเต็มเลยมันอยู่ข้างรอบถุงเลยอ่ะ อืมโอ้ยแต่กินไปกินมาเพลินๆนะ อืม อร่อยใช้ได้เลย เอาไว้แบบ เอามากินแกล้มก็ได้แบบเป็นกับแกล้มก็ได้นะจ๊ะ ตามงานฉลองต่างๆ โอเค เรากินได้แค่นี้แหละเพราะมันเผ็ดนะ พริกก้านะครับ ใช้ได้เลยครับ ทุกคนและอย่างต่อไปที่เราจะหยิบมาลอง นั่นก็คือตัวคุกกี้เค้กนะครับ นี่คือเราก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ เพิ่งเคยเห็นแล้วก็เลยอยากลองเพราะว่าเห็นอันนี้ก่อนเลยมันมีสองรสชาตินะ มันเป็นคุกกี้เค้ก original นะครับ มี only มีป้าย only at seven อีกแล้วแสดงว่าสองไอ้ยี่ห้อนี้ก็คือตอนนี้เขาเอามาทดลองขายเฉพาะในเซเว่นอย่างเดียวเลยนะทุกคน ก็คือหาได้ในเซเว่นนะจ๊ะ มันเป็น coffee แบบหน้าหน้าเค้กแบบไทยๆอ่ะเธอ มีทอฟฟี่เค้กกับเค้กฝอยทองนะ เดี๋ยวเราจะลองชิมเค้กฝอยทองก่อนดีกว่า อ๋อ มันเป็นหนึ่งชิ้นใหญ่เลย one big piece แล้วฉันก็นึกว่าจะเป็นชิ้นเล็กๆหลายๆชิ้น นี้ฉันก็ต้องกินให้หมดละสิ อ้วนตายเลยทุกคน ชิ้นละสิบเก้าบาทมั้ง น่าจะนะห่อละสิบเก้าบาท ลืมราคาไปแล้วว่ะ อุ้ยแกมันก็น่าอีสอยู่นะ ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมนี่นี่นี่มันเป็นคุกกี้ฝอยทองแบบนี้เลยนี่ นี่ โอเค มา เดี๋ยวเราจะขอชิมคุกกี้ฝอยทองก่อนนะจ๊ะ อืม หวาน หวานมาก กรอบ เหมือนฝอยทองกรอบอะแล้วก็อยู่บน คุกกี้ แต่เหมือนว่าเขาเอาเค้กฝอยทองอะแล้วไปอบกรอบอะเธอ เพราะว่าตัวคุกกี้มันไม่ใช่เหมือนเนื้อคุกกี้ทั่วไปมันเหมือนแป้งเค้กแล้วไปอบกรอบอะ อืม อืมใช้ได้นะ อร่อยอยู่ ใช้ได้เลย หวานมาก รสกลิ่นฝอยทองโอเคครบ ตัวคุกกี้ก็จะมีความเค็มๆหน่อย เนื้อคุกกี้นะ เดี๋ยวมาลองอีกรสชาติหนึ่งดีกว่า หน้าทอฟฟี่เค้ก ไอที่เราตัดสินใจซื้อยี่ห้อเนี้ย ชื่อยี่ห้อว่าอะไรวะยังไม่รู้ Brown House Original ชื่อว่า Brown House Original มีสองรสชาติคุกกี้ฝอยทองแล้วก็ทอฟฟี่เค้กนะจ๊ะ เดี๋ยวตะกี้กินฝอยทองไปแล้ว หวานกลิ่นฝอยทองชัดมากก็คือฝอยทองอบกรอบนั่นเอง ต่อไปก็คือทอฟฟี่เค้กและส่วนตัวเป็นคนได้กินทอฟฟี่เค้กของโฮมเบเกอรี่ที่สวนดุสิตบ่อยมาก เพราะว่าต้องไปธุระที่สวนดุสิตเกือบทุกอาทิตย์อู้หน้าตาแปลกนะ เหมือนคาราเมลอบกรอบ หน้าตามันเหมือนคาราเมลคาราเมลอบกรอบ แกว่าหน้าตาเหมือนอะไร ทุกคนเมนมาบอกหน่อยสิ อันนี้ ฉันว่าเหมือนข้าวตัง ข้าวตังแข็งๆ มาชิม Brown House Original รสชาติคุกกี้ทอฟฟี่เค้กกันดีกว่าทุกคน อืม อืม อันนี้อร่อย อืมอุ้ยอันนี้อร่อยดูอะแก มีความแบบรสชาติคาราเมลใช่ไหมกรอบๆ แล้วก็กลิ่นกาแฟ แล้วก็กรุบๆของถั่ว บวกกับตัวคุกกี้เค็มๆหุยใช้ได้เลยอุ้ยอันนี้อร่อย คุกกี้ทอฟฟี่เค้กของ Brown House นะ อืมนี่อร่อยว่ะ อร่อยเลย แต่ก็หวานทั้งคู่นะสองรสเลย อืม ชอบมาก อร่อยมากครับ มาก็มาถึงอย่างต่อไปดีกว่า เมื่อกี้กินคุกกี้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวต่อไปเรามาลองอันนี้ดีกว่า โคอิเคยะ โคอิเคยะนะคะ โปเตโต้โทโคชินะคะ เป็น อ่า มันฝรั่ง น่าจะทอดแหละ อ๋อ มันฝรั่งทอดกรอบ โปเตโต้ โกโคชินะจ๊ะ อันนี้เป็นรสแบบ original เลย เดี๋ยวเราจะมาชิมกันดีกว่า เพราะว่าเขาโฆษณาหน้าซองว่าแผ่นหนาพิเศษ เดี๋ยวเราจะดูมันจะหนากว่ายี่ห้ออื่นยังไงนะจ๊ะ อันนี้ก็ห่อละ เนี่ยหมดเนี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยมันจะอยู่แบบถ้าไม่นับอีน้ำกับ กับอันเนี้ยมันจะเฉลี่ยอยู่ประมาณ สามสิบ บาท ยี่สิบเก้า บาท สามสิบ บาทอะไรเงี้ย อืมโอ้ย โอเค อ่าแกะปุ๊บกลิ่นแบบมันฝรั่งตีจมูกขึ้นมาเลยจ้ะ อ๋อแผ่นหนาจริงหนากว่าหลายๆยี่ห้อนะ นี่ก็คือแล้วแบบดูเหมือนมีเปลือกด้วยอะเออมีเปลือกมันฝรั่งด้วยไม่รู้ทุกคนจะเห็นหรือเปล่านะ อืมเป็น real potatoes แน่ๆเลยก็คือมันฝรั่งแท้ๆมาทอดกรอบนะจ๊ะ ชิมกันเลยดีกว่าครับ อืม อันนี้อร่อย มันจะแบบ มีรสมันฝรั่งไม่รู้คิดไปเองป่ะนะ ด้วยความที่มันเหมือนมันฝรั่งแท้ๆมันคือมันฝรั่ง เลยอ่ะมันมันดูไม่เหมือนแบบยี่ห้ออื่นอย่างเช่น ยี่ห้อที่เป็นกระป๋องสูงๆหรือยี่ห้อที่มีหลายๆรสมีรสชาติแบบเยอะๆแผ่นหยักแผ่นเรียบอย่างเงี้ยยี่ห้อนี้มันดูแบบมันฝรั่งมันฝรั่งตะโกนว่าแบบ มันฝรั่งแท้เงี้ย เออกา ลองดูนะลองดูนะสำสำหรับ สายที่ชอบกินมันฝรั่งทอดกรอบนะจะลองเลือกยี่ห้อนี้มากินดู แล้วมีความกรอบกว่าความแข็งกว่าของตัวมันฝรั่งแผ่น อืมแล้วรสชาติ original ก็จะได้รสชาติมันจริงๆมันฝรั่งแท้ๆจริงๆ อืมโอเคเลยนะอันเนี้ย ใช้ได้เลยกับ Potato Gokoshi นะจ๊ะ ไปหากินกันเลยจ้า เรามาลองกินอันนี้ดีกว่าของทองการ์เด้นแต่อันนี้ซื้อพอ packaging นะก็คือมันก็คือ mix mix nuts แหละ ก็คือเป็นถั่วอบแล้วก็มีพวกเขาเรียกว่าผลไม้อบแห้งอะพวกลูกเกดอะไรอย่างเงี้ยแต่เราซื้อเพราะว่า มันดู packaging แปลกตาดีแล้วมัน เหมือนซื้อหนึ่งแล้วก็ได้สองชุดอะแบบแบ่งกินได้ไม่ต้องกินหมดในทีเดียวเวลาเปิดแล้วก็กินแค่ฝั่งเดียวซ้ายหรือขวาอะไรเงี้ย อืมอันนี้ก็ยี่สิบเก้าบาทนะจ๊ะแกะฝั่งเดียวก่อนเทออกมาก่อนเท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 ออกมา อ่ามันก็จะมีถั่วแล้วก็มีลูกเกดมีวอลนัท มีแมคคาเดเมีย มีคาชิวคาชิวนั่นก็คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์มีแอลมอนด์เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ ทุกคนรู้แล้วผิดหมดเลย คือฝั่งหนึ่งมันเป็นถั่วเว้ย แล้วฝั่งหนึ่งอ่ะ มันเป็นผลไม้อบแห้ง ถ้าใครอยากกินพร้อมกัน ก็ต้องแกะสองฝั่ง มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ฝั่งนี้มีแต่ถั่ว อ่ะ ต่อ แล้วก็มี เอ่อ เมล็ดฟักทองนะจ๊ะ นั่นแหละ มีอยู่สี่อย่าง ห้าอย่าง ก็ถั่ว ถั่วอบนะ สายคลีนกินได้ กินฝั่งถั่ว ไม่ต้องไปกินฝั่งผลไม้อบแห้งหรอก แต่ถ้าไม่ใช่สายคลีนก็กินแม่งสองฝั่งเลย อืม โอเค ใช้ได้ ต่อกันที่อันนี้เลย อันนี้กินครั้งที่สองแล้ว ชอบมาก Big Thunder Wafer นะคะ Big Thunder Wafer นะครับ รสช็อกโกแลตนะ ข้างในมันก็จะแบบมีไส้ด้วย เป็นไส้เหมือนแบบช็อกโกแลตบราวนี่ แล้วข้างนอกก็จะเป็นเวเฟอร์เคลือบกรอบๆ เคลือบช็อกโกแลตกรอบๆ ลองไปหากินได้ อร่อยอร่อยอันนี้ แนะนำเลย นี่แกคือแบบมันฉ่ำ เราไปแช่เย็นๆออกมากินนะ คือมันฉ่ำ เนี่ย จะไม่ให้ฉันอ้วนได้ยังไงล่ะ แล้วออกมาเป็นแผ่นอย่างนี้เลย นี่ทุกคนเป็นแผ่นเวเฟอร์ เคลือบช็อกโกแลตกรอบๆ ข้างในก็จะมีเนื้อเค้กช็อกโกแลต ด้วย นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคนเห็นไหมข้างในเป็นเนื้อบราวนี่ทุกคน ไม่รู้ทุกคนจะเห็นหรือเปล่า แต่เราเห็นแล้วเราจะกินด้วย อืม หวานอร่อย เลย เนี่ยชอบมาก อะไรอ้วนๆอย่างเงี้ย ชอบมาก ซื้อมากินดู Netflix ดู Disney Plus ดู YouTube เลยอร่อยมาก อืม ชอบ อืม แล้วแบบหวาน หวานตัดขาได้ใจ Big Thunder นะทุกคนไปหาซื้อได้ อันนี้แนะนำเลยชอบมาก อร่อย อย่างสุดท้ายจริงๆที่เราจะเอามารีวิววันนี้นะ นั่นคือจาจาเมียนนะ บะหมี่คลุกซอสดำ ซอสซีอิ๊วดำถั่วของเกาหลีนะ ถั่วดำ ซอสถั่วดำ จะบอกว่าอันเนี้ยไม่ตอนแรกอะ ไม่ได้ ไม่ได้คิดว่าจะเอามารีวิว คือเข้าไปเซเว่นแล้วก็ซื้อนู่นซื้อนี่หยิบขนมทั้งหมดที่รีวิวมาแล้วใช่ปะ แล้วก่อนออกอะมันไปผ่านไอ้ตรง section ที่แบบขายอาหารพร้อมทานนะทุกคน แล้วไปเจออันเนี้ยแล้วไม่เคยเห็นว่ามันมีจาจังเมียน ปกติเราจะกินไอ้ตัวไอ้ไอ้ที่เป็นข้าวห่อสาหร่ายยาวๆที่มีสองรสสีแดงสีเขียวอะ อันนั้นกินประจำอร่อย แต่อันเนี้ยไม่เคยเห็น พอเห็นปุ๊บก็เออไหนๆก็จะรีวิวแล้วอันนี้น่าสนใจเพราะส่วนตัวเป็นคนชอบกินจางจังเมียนด้วย ร้านที่ ทำจางจังเมียนเนี่ยอร่อยที่สุดที่เราว่าเราเคยกินมานั่นก็คือร้านบุฟเฟ่ปิ้งย่างคิมกันเนะที่เราเคยไปรีวิวไว้นะไปดูได้ที่อยู่แถวอ่อนนุชน่ะคิมกันเนะ อร่อยจริงๆร้านนั้นเขาทำแบบ อันนั้นมันไม่ใช่อาหารหลักด้วยนะเป็นเหมือนเครื่องเคียงที่เขาแบบทำไว้ให้ไปตักอ่ะแต่โคตรอร่อยเลยเราว่า รสชาติอันนั้นใช้ได้ นะทุกคนลองกลับไปดูก็ได้เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ใต้ description นะไอที่เราไปเคยไปรีวิวแบบร้านปิ้งย่างคิมกันเนะนะเดี๋ยวขอตัวไป เวฟก่อนอันนี้ต้องเวฟเราจะไม่กินเย็น เพราะตอนนี้มันเย็น เวฟยังไงวะ ใช้เวลาหนึ่งนาทีครึ่งถึงสองนาทีโอเคเดี๋ยวมานะจ๊ะขอตัวไปเวฟก่อนนะจ๊ะ มาแล้วจ้าทุกคนมาแล้วรามยอนไม่ใช่รามยอนสิจานจาเมียนร้อนๆนะจ๊ะทุกคนขอแกะก่อนจ้าร้อนมากเลยจ้า กลิ่นก็คือ เกือบใช่นะ แต่ยังไม่เคยแต่เราว่ามันยังไม่ใช่แต่เกือบใช่เส้นก็คือเกือบใช่แต่เราก็ว่าหน้าตามันยังไม่ใช่แต่สีได้ สีคือสีรามยอนนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ทุกคน ดูใกล้ๆก่อนนี่คือหน้าตาของรามยอนวันนี้นะจ๊ะ เป็นอย่างนี้ เห็นไหม เดี๋ยวขอคลุกก่อน ฉันว่าเส้นไม่ได้ว่ะเส้นมันแบบ มันไม่ใช่รามยอนอ่ะมันไม่ใช่เส้นแบบ มาม่าเกาหลีอ่ะ มันเหมือนเส้นเล็ก มันเหมือนเส้นจีนแล้วเป็นก้อนด้วย เวฟเสร็จแล้วเป็นก้อนมันไม่เป็นเส้น นะจ๊ะรามยอนต้องเป็นเส้นไม่ใช่เป็นก้อนนะจ๊ะเดี๋ยวขอชิมก่อนว่ารสชาติใช่จาจาเหมียนหรือเปล่า อืมโอ้ ตาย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 ถึงหน้าตามันจะไม่ค่อยใช่รสชาติโอเคมากๆเลยทุกคน เฮ้ยอร่อยอร่อยตัวน้ำซอสอร่อยใช้ได้เลย นึกว่าจะแบบจืดๆหน่อยอันนี้มีรสชาติ นัวๆเค็มๆ อืม เส้นเหมือนเส้นพาสต้ามากกว่า แต่ซอสใช้ได้เลย ลองอันนี้ฝากไปคิดนะคนที่ผลิตอันเนี้ยอาจจะทำแค่ซอสรามยอนเอ้ยอาจจะทำแค่ซอสจานจังเหมียนมาขายก็ได้นะจ๊ะเดี๋ยวพวกเส้นเรื่องเส้นน่ะเดี๋ยวหาเองได้จ้ะซอสอร่อยใช้ได้นะจ๊ะแต่เส้นบ่ได้นะจ๊ะแต่ก็กินได้แหละ ขำๆไป กล่องนี้ก็ห้าสิบเก้าบาททุกคนกินขำๆไป ขำไหมล่ะห้าสิบเก้าบาท ร้อน อืม อือหือ อืมอร่อยลองไปซื้อกันดูถ้าใครเจอนะเราว่ามันยังไม่ค่อยมีของหรอกน่าจะเข้าแบบสาขาละห้า ห้ากล่องหกกล่องสาขาใหญ่หน่อยก็สิบกล่องอะไรอย่างเงี้ยเราว่ามันน่าจะยังไม่ค่อยมีของเพราะมันใหม่เกินต้องให้แบบ เซเว่นใหญ่ๆที่มีลูกค้าเยอะๆเข้าไปเขาจะสั่ง เขาไปขายแหละแต่ถ้าเซเว่นเล็กๆน่าจะยังไม่มีของนะ อร่อย ใช้ได้รีวิวให้ทุกคนดูเท่านี้นะครับทุกคนเป็นยังไงบ้างขนมชิ้นไหนใครเคยกินอะไรบ้างเม้นมาบอกหน่อยแล้วว่ารู้สึกยังไงนะครับว่าแต่ละอย่างอร่อยไหมหรือว่าถ้าใครอยากลองนะลองไปเซเว่นใกล้บ้านนะเลือกสาขาใหญ่ๆหน่อยต้องมีแหละ ก็ลองไปหาอะไรที่เราเอามารีวิววันนี้แล้วลองซื้อมากินดูแล้วมาเม้นบอกกันหน่อยว่าชอบไหมเหมือนเราไหมนะครับยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะช่องชีวิตที่ว่างอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวไปกินจาจาเหมียนต่อนะ แล้วก็ ไปเคลียร์ขนมทั้งหมดที่เรารีวิวไปเพราะว่าต้องกินให้หมดเพราะมันถูกแกะแล้วเราต้องจัดการให้หมดนะจ๊ะโอเคไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่อย่าลืมกด subscribe ช่องชีวิตที่ว่างด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะวันนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ